เอาให้สุดไม่มีสุดกว่านี้แล้วหาบเร่แผงลอยนะครับไม่มีเอกสารใช้เงินออกรถสิบบาทแต่เหมือนที่บอกไงถ้าอาชีพไม่แข็งอะไรไม่แข็งไม่เป็นไรครับขอแข็งสักอย่างลูกค้าเครดิตแข็งครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหได้รถสวยไปด้วยนะครับอันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
จากละเอียดครับ
จากร้อยเอ็ดนะเออประกอบอาชีพ
ค้าขายรองเท้าครับ
ค้าขายรองเท้านี้เราขายแบบไหนครับพี่
ตามคลองถมครับผม
ใช่ไหมครับพี่แล้วเราใช้เอกสารอะไรการออกรถบ้างพี่
ใช่ใช่ใช่ แบงค์สิบแบงค์เดียวครับ
กับบัตรประชาชน
ครับผม
ตามโฆษณา
ครับ
คนค้ำคนค้ำ
ผมคำไม่มีไม่
ไม่มีนะแต่ต้องขอย้ำนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเครดิตดี
อ่าก็ผ่อนรถอยู่ครับ
เครดิตสำคัญนะครับมันจะทำให้ทุกอย่างง่ายหมดเลยสิบบาท
ครับผม
มีจ่ายอะไรเพิ่มไหม
ไม่มีครับ
ก็คือตามโฆษณาเลยนะ
ครับผมครับ
โอเคครับยังไงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับนะถ้าอยากได้รถไปขนของเพิ่มเติมต่อธุรกิจมาหาผมไม่ทำให้ผิดหวังนะให้ดูสภาพภายในครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์นะครับขอร้องไม่ไม่นี่นะครับหรือระยะทางที่ต้องเปลี่ยนอีกทีนึงสองหมื่นเจ็ดรถไม่หมื่นกว่านะครับอ่ะเรียบร้อยครับ นะฮะใครที่กำลังอยากมีรถใช้สักคันหนึ่งนะฮะเน้นใช้ไม่เน้นซ่อมได้รถสภาพป้ายแดงมีการันตีเหมือนป้ายแดงแต่ราคามือสองนะคือรถมือสองนะแล้วก็มีเลขไมล์หมื่นกว่ากิโลอ่ะใครที่อยากได้ครับโทรที่เบอร์
ศูนย์หกห้าสองสองแปดเก้าเก้าศูนย์สาม หรือแอดบ้านเขียวแอดเก้าเก้าเอ็นเข้ามาหาทีมงานหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับ